Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ วันนี้จะมาทำนายสถานการณ์เรื่องราวความรักของชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน คนโสด คนมีคู่ความรักไม่ชัดเจน สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอมาเริ่มต้นกันที่พลังงานหลักพลังงานรวมของชาวราศีกันย์ประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะว่าชาวราศีกันย์พลังงานหลักของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง 1 เหรียญ แฮงแมนนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้หลายอย่างอาจจะไม่ได้ดังใจสักเท่าไหร่นะ มีการหยุดชะงักนะคะ มีการติดขัด หรือมันไม่มีความคืบหน้า ไม่มีอิสระ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ต้องใช้ความอดทนสูง และต้องประคองกับสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย อาจจะมีความอึดอัดบ้างนะคะ อะไรที่เราอยากทำไม่ได้ทำนะคะ มันมีความขัดแย้งหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงละกัน อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเป้าหมาย หรือว่าปรับมุมมองนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ บางครั้งเนี่ย แฮงแมนมันบ่งบอกถึงสภาวะจำยอมที่เราอาจจะต้องรออยู่เฉยๆก่อน แต่ต้องวางแผนในการเผื่อความไม่แน่นอนเอาไว้ด้วยในล่วงหน้านะคะ 10 ถ้วยนะ ช่วงนี้ The World หลายๆท่านมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงการได้มีโอกาสที่มีผู้คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ความอึดอัดใจเนี่ยมีแต่ว่าสิ่งที่เราต้องแสดงออกเนี่ย เราไม่สามารถที่จะแสดงออกในสิ่งที่เรารู้สึกนึกคิดได้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีความไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่เนาะนะคะ ยังไงก็คงจะต้องเหมือนระมัดระวังนะคะ ในความรู้สึกบางอย่าง บางความนึกคิด มันอาจจะมีผลกระทบต่อคนรอบข้างได้นะคะ เรามาดูคนโสดกันบ้างดีกว่าว่า คนโสดประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดมี The Sun มานะคะ น่าจะได้เจอกับใครที่ถูกใจแล้วนะ The Sun นี่บ่งบอกถึงมีแสงสว่างในความรักอีกครั้งหนึ่ง หัวใจเรากำลังจะฟูนะคะ อกหักผิดหวังกับความรักมานาน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตนะ 8ไม้เท้าเนี่ย แล้วก็กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ด้วย คนที่เข้ามาก็เข้ามาจีบเราเนี่ย แบบใช้ความพยายามนะคะ จีบแบบรุกเข้าหาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเรา ให้เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะมาชัดเจนนะ เข้ามาแบบจู่โจมเลยก็ว่าได้นะคะ มาด้วยความชัดเจน มาด้วยเนี่ยค่ะ ไพ่ไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกถึงความมั่นคง พุ่งเข้าหาเพื่อต้องการความมั่นคงนะคะ คนโสดของชาวราศีกัน แต่ตัวคุณเองก็อาจจะยังขอรอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆก่อน ถามว่าปิดกั้นไหมไม่เลยนะ ชาวราศีกันคุณไม่ได้ปิดกั้นความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณเองก็ยังเปิดโอกาสให้คนเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ก็เจอทั้งคนที่ถูกใจไม่ถูกใจคนดีบ้างไม่ดีบ้าง ตรงสเปคบ้างไม่ตรงสเปคบ้างนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าไม่ได้กลัวความรักความผิดหวังขนาดนั้น แค่ว่าอาจจะยังขอรอดูห่างๆ ถ้าจะให้เราแบบผูกมัดเลยชัดเจนเลยเนี่ย เราก็ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นนะคะ ก้าวไม้เท้ามันยังบ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยยังหวงแหนความเป็นโสดอยู่ ยังไม่ถูกใจใครกลัวว่าเราจะเจ็บซ้ำๆแบบเดิมๆ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะ แล้วก็ ห้าดาบนี่ใครไม่ถูกใจก็ตัดทิ้งอย่างเดียวเลยนะคะ หรือใครที่เรารู้สึกไม่โอเค ไม่เข้าตาเราเนี่ย เราก็ปฏิเสธทันที แต่ก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะ อาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนก็ได้นะคะ มีคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง หรือว่าคนที่เขาอาจจะมีความพร้อมอยู่แล้ว หน้าที่การงานเนี่ยคะ ทุกๆอย่างมีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วย คนมีเสน่ห์คนหน้าตาดีเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะ และก็เข้ามาพร้อมกับความมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะ คนที่เกิดในชาววันอาทิตย์นะคะ คนที่อายุน้อยกว่ารักต่างวัย ก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะหนึ่งดาบใบนี้ยังบ่งบอกว่าตัวเราเองเนี่ยยังมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างในใจ ยังพยายามตัดใจกับปัญหาเก่าๆอยู่นะคะ ถ้าจะตัดสินใจคบกับใครเนี่ยเราจะตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลมากขึ้น อาจจะไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกมาเป็นที่ตั้งแบบเดิมแล้วนะคะ ก็คงจะยังเหมือนยังจะโสดอยู่นะ แต่โสดแบบมีคนเข้ามาจีบนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่เด็กกว่า หรือคนที่เขามีลักษณะนิสัยที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เขาเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้ว มีคนเข้าหาเขาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องคุณก็มีคนเข้าหาเขาก็อาจจะมีความแบบตึงๆใส่เรานิดนึงนะคะ แต่เราก็มีโอกาสได้ตกหลุมรักกันนะคะ ชาวราศีกันลัคนาราศีกัน เดี๋ยวมาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่าว่า คนมีคู่นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คนมีคู่ประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนมีคู่ช่วงนี้นะคะ 6 ดาบเนี่ย 6 ดาบนี่มันบ่งบอกว่าปัญหามันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นตัวชาวราศีกันเองนะคะ ที่กำลังแบกปัญหาไว้เพียงฝ่ายเดียว พยายามตื้อ พยายามประคองความสัมพันธ์เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น อุปสรรคเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่ยากอยู่นะคะ มันเป็นปัจจัยหลายอย่างที่บางทีเราไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากการพยายามประคับประคองนะคะ หลายๆท่านเนี่ยรู้สึกเหนื่อยนะ เหนื่อยแต่ก็ ยังอยากให้ครอบครัวมันไปต่อได้ อยากให้ความรักยังโอเค อยากจะพยายามประคองทุกคนให้ไปถึงฝั่ง นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อย ถึงแม้ว่าเราจะหนัก มีอุปสรรคบ้างกว่าจะมาถึงแต่ละอย่าง กว่าจะมาถึงกว่าจะผ่านไปแต่ละวันแต่ละเดือน มันก็มีความลำบากใจนะ ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึง ใช้ความอดทนกับความรักค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็มีความใจร้อนด้วยนะ ช่วงนี้เนี่ยบางทีต้องระวังนะคะ เวลาที่คุณรับอะไรมาหลายๆอย่าง เวลาที่คุณกำลังจริงจังกับหลายๆสิ่ง แล้วคุณอยากจะพยายามก้าวต่อไป เวลาที่คุณเหนื่อยมากๆเนี่ย คุณอยากจะปล่อยวางอดีตอะไรหลายๆเรื่องเนี่ย มันก็จะทำให้คุณเนี่ยอาจจะตัดสินใจแบบ รวดเร็วจนเกินไปนะคะ ระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาด และมันจะมีผลกระทบกับครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างนะ สี่ดาบเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์ก่อน อย่าเพิ่งรีบเคลียร์นะคะ เพราะว่าถ้าคุณเคลียร์ไปเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาที่อยู่ในจุดเดิม ยังไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะ อาจจะยิ่งนะบานปลายกันไปใหญ่ แล้วคุณเองก็จะเหมือน ไม่ได้ มีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังจะรับมือยิ่งกลายเป็นการบั่นทอนตัวเองนะคะ 7เหรียญยังต้องค่อยๆดูไปก่อนนะคะ ก็ต้องค่อยๆประเมินเนาะ บางทีเนี่ยหลายท่านเริ่มเหนื่อยไม่รู้จะเอายังไงดี ปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ สิ่งที่เราต้องทนนะคะ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีขึ้น แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่อยู่รอบข้างไปหมดนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนต่อไปนะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ระวังการทะเลาะกันด้วย เป็นการทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ย มีนาคมนี้ก็คงจะไม่ได้ทะเลาะกันแบบไม่มีใครยอมใครขนาดนั้น แต่เรารู้สึกได้อะค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยที่จะ เหตุผลมันไม่ตรงกัน ความเห็นที่มันไม่ตรงกันบางทีเนี่ย ตัวคุณเองก็เหนื่อยเนาะ ต้องถอยออกมาอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คนมีคู่นี่เดทนะ 7ดาบนะคะ บางคนก็เลือกที่จะไม่คุยนะ เลือกที่จะเก็บตัว เลือกที่จะ เดือนนี้ก็จะไม่คุยแล้ว คุยให้ได้น้อยที่สุด อะไรที่จำเป็นก็คุย อันไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่คุยนะคะ เริ่มเก็บเนื้อเก็บตัวมากขึ้น เริ่มพยายามเอาตัวรอด เอาตัวรอดในที่นี้ก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กับสถานการณ์นี้ได้เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เลิกหรอกเนาะนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ยังไงก็คงจะต้องค่อยๆดูกันต่อไปนะ มี The Lover มาเนี่ย บางทีอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกกลางความสัมพันธ์นะคะ ครอบครัวญาติผู้ใหญ่นะ หรือยิ่งใครที่อยู่ไกลกันมีระยะห่างเนี่ยต้องระวังความสัมพันธ์มือที่3เข้ามาแทรกกลางนะคะ แต่ก็อาจจะยังต้องค่อยๆดูกันไปนะ มีนาคมนี้มันยังเคลียร์อะไรได้ไม่มากนะคะ คนที่มีความรัก เราไปต่อกันที่คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง รักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ประจำช่วงเดือนมีนาคมนี้ ชาวราศีกันย์นะคะ ลัคนาราศีกันย์ รักที่ไม่ชัดเจนของคุณนั้นเป็นยังไงบ้างเอ่ย รักที่ไม่ชัดเจนมี5ไม้เท้านะคะ รักที่ไม่ชัดเจนมีเด็กถ้วยหลายๆท่านมีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนที่อายุน้อยกว่านะคะคนที่ประสบการณ์น้อยกว่าคุณนะคะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานรุ่นน้องที่เรียนหรือว่าเป็นคนที่เราเองก็อาจจะเพิ่งเคยคุยเพิ่งเคยรู้จักยังไม่ได้รู้จักกันดีพอนะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองสูงมีเสน่ห์นะบางทีเขาอาจจะมีความเจ้าชู้มีคนอื่นๆในชีวิตด้วยก็มีโอกาสนะคะบางทีเนี่ยความรู้สึกตอนนี้นะของเราทั้งสองคนมันอาจจะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะยิ่งความเป็นเด็กถ้วยค่ะเป็นเด็กที่ยังไม่ได้มีวุฒิภาวะหรือมันยังเป็นการเริ่มต้นอยู่เรายังไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ยังจะต้องใช้เวลากับการเรียนรู้นะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณก็อาจจะตึงๆนิดนึงนะไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่ยิ่งหลายท่านนะคุยกับคนทางไกลนะคะติดต่อกันผ่านทางโลกออนไลน์เนี่ยนะคะมันยิ่งมีปัญหามีความห่างมีโอกาสของแต่ละคนเขาเองก็อาจจะยังมีโอกาสในการเลือกคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตัวคุณเองด้วยก็เช่นเดียวกันมันเป็นแค่ช่วงเวลาแห่งการศึกษานะคะในการเรียนรู้ในการปรับจูนเข้าหากันแค่นั้นเองคงจะยังไม่ได้มีความที่ชัดเจนนะ Hermit เนี่ยยังเป็นความนิ่งมีแสงสว่างแห่งความนิ่งก็คือได้คุยกันนะคะทุกอย่างมันเหมือนกับว่าจะไปในทิศทางที่ดีแต่การคุยเนี่ยเราก็อาจจะยังมองไม่เห็นความชัดเจนว่าในสถานะเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนเรียกง่ายๆว่ารักของคุณยังมองไม่เห็นอนาคตนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหลายๆท่านมีพลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคนที่เขาก็อาจจะโสดมานานแล้วคนที่เขายังมีอคติมีทิฏฐิกับความรักในใจที่ยังไม่ได้พร้อมจะเปิดเผยนะคะใจให้กับใครยังไม่พร้อมผูกมัดเหมือนคุยกับคุณก็เป็นแค่การเรียนรู้เหมือนเราก็เป็นคนที่คอยมาเติมเต็มให้กันและกันเราเติมเต็มเขาเขาเติมเต็มเรานะคะแต่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังเป็นแค่ความรู้สึกแบบกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนที่ยังไม่ได้พร้อมจะผูกมัดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้นะคะ3ดาบอยากให้ระวังนิดนึงละกันเนาะยิ่งถ้าใครนะคะไปคุยกับคนที่เขามีอดีตมาก่อนคนที่เขายังคาราคาซังเป็นรอยต่อความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องระวังปัญหาเรื่องมือที่3หรือคุณกำลังจะไปตกหลุมรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะรับรู้ความจริงหลายๆอย่างจนทำให้คุณต้องมาตกผลึกไตร่ตรองนะคะเขย่าชีวิตเรียบเรียงความรู้สึกตัวเองว่าเราจะเอายังไงต่อไป ราชินีถ้วยนะ ราชินีถ้วยนี่ยังเป็นนะคะ ความรู้สึกที่บางทีเนี่ยมันเหมือนกับคิดรอบคอบนึกคิดทุกอย่าง ทำให้ใจเข้มแข็ง แต่มันอยู่ภายใต้ความอ่อนแอนะ ในช่วงนี้ ในช่วงที่เราเองอาจจะยังมีความน้อยใจ ทำไมคนที่เรากำลังคุยด้วยเนี่ยเขาไม่สนใจเราเลยเนี่ยคะ ทำไมเขาอาจจะมีคนอื่นแล้วหรือเปล่า หรือเขามีตัวเลือกอื่นที่ไม่ใช่เราไหม มันก็มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเอง ไม่มั่นใจว่าเรารักเขาไหม ไม่มั่นใจว่าเขารักเราหรือเปล่า มันไม่มีความกระตือรือร้นที่จะทำให้ความรักมันเกิดความสดใสมากพอประจำช่วงมีนาคมนี้ แต่รักก็ยังไม่ได้จบสิ้นนะคะ 6ไม้เท้าเนี่ยเราก็ยังเหมือนประคับประคองคุยกันไป แต่การพูดคุยเนี่ยเราก็อาจจะคำนึงแต่สถานการณ์เรื่องราวดีๆที่เราได้อยู่ร่วมกันเนี่ยคะ พยายามเดินไปข้างหน้า พยายามใช้เวลาในการเหมือนหาแสงสว่างให้ความสัมพันธ์ พยายามให้มันคลี่คลายให้เราได้คุยกันแล้วโอเคขึ้น อันไหนที่มันเป็นความคาราคาซังก็อยากจะสะสาง แต่ก็คงยังจะต้องเหมือนทำใจนะคะ ในมีนาคมนี้เนี่ยอยากให้ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะ ชาวราศีกันลัคนาราศีกันย์ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราไปต่อ สวัสดีค่ะ